สวัสดีค่ะว,วันนี้นะคะเราจะมาแกะลาบูบูวีสีนะคะเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมสวัสดีค่ะหนูชื่อปิยมปิ๊ยมโลนะคะวันนี้เราจะมาแกะลาบูบูวีสีของใหม่กันนะคะ ที่เราลกะลาบูบนนี้ใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็จะมาเกตลาบูบูอันนี้กั็นคะบูนา,า,าย,ยนเชนจะไปแต่งผมมาคัสกันลาบูบูนี้เชม我们要来开飞了在这里哟嘿嘿嘿，เกตจะขับเนาะเฮ้ยแต่ไม่เคย ค่ะทิปตัวเปิดตัวอะไรโอ๊น่ารักน,น,นี่ค่ะมาแกะอันต่อไปกันนะคะไฟอ,อันต่อไปค่ะคลิปต่อไปก็จะพี่เอาวันนี้นะคะ 哎，不是，太少哎，不是，太少了。来，我来，看看这个，V 吧，V 吧，我太难了。

嗯，哇！小思，我们真行。